สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งกัน
หกเหยียบเจ็ดเตะแปด
ก่อนที่สิขึ้นซ้อมระหว่างระหว่างรอเพื่อนๆระหว่างรอคุณครูมาเบิ่ง
คือแบบนี้
น้องๆผู้ใดแน่นี่ มาทวนท่าน้องเอก
ปล่อย ปล่อย
น้องเนนี่ สวัสดีค่ะน้องแก้มน้องขิมแล้วก็น้องพึ่ง
เขียนดูกระสร้างจะมันเขียนของ
มีพี่ต้นหลิวเป็นครูฝึกสอนให้ตอนนี้ค่ะ
เอาไหม ห้าหก
พี่น้องค่ะ
เจ็ดแปด
น้องๆก็ทวนท่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเตะสี่หมุนห้าหกเหยียบเจ็ดเตะแปด
ได้มือได้มือบ่ได้ขาบาดนี้
เอาไหม เป็นไงบ้าง อย่าข่าวเป็นไงบ้างหันมา
<laughs> ฮือบาดนี้ครูคือฮ้ายแท้บาดนี้เอ้า
ห้า ห้าหกเจ็ดแปด
ฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show ด้วยนะคะ น้องๆขยันหมั่นซ้อมตั้งใจเฮ็ดเอา
แก้ม
เออ นั่น
เอามันเป็นยังไงเดี๋ยว
<laughs> บ่ถูกละบาดนี้
ขานี่เอ็ด
เพิ่งจะซ้อมวันแรกวันนี้วันที่สองค่ะพี่น้อง น้องๆก็ถือว่าท่าก็เริ่มโอเคแล้วแต่ว่ารายละเอียดก็ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง เตะขาจั่งใดจิกขาแบบใด
แก้มผู้เดียว
ขากับแขนไปจั่งใดค่ะพี่น้อง โอ้ นี่มีแต่ทีมศิลปิน ศิลปิน and แดนเซอร์ตัวนี้
เธอที่เอาขาเธอมาเสี่ยงเพชรเนี่ยเธอเอาไว้นี่แล้วเธอก็ไปนี่นี่นี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ไปห้าเจ็ดแปดเอามาขาดิเอาไหม
สลับ สลับสับสนขา
เครียดเครียดมาก
ให้พักก่อน ให้พักก่อนหน้าแดงแล้วนั่น เป็นลมมาแล้วหั่นน่ะ
ผู้ใด
อันนี้นี่นี่นี่
นี่
หายใจอิ่มบ่เนี่ยอือฮึบฮึบ
ยายนี่ ยายนี่กูนะขมู
ใส่
นี่
แม่เจ้ามาเฒ่ากว่าหมู่แท้ยาย
เอาไหม มาตั้งใจห้า
เออเว้านัวหัวม่วนพี่น้องแซวเล่นแซวเล่น
ห้าหกเจ็ดแปด
ดูเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้องค่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเตะสี่หมุนห้าหกเหยียบเจ็ดเตะแปดเออข้างเจ็ดข้างข้าง
ลมเอาลมลม
เอาเอาแปดนี่มันว่าปึ๊บแปดนี่หนึ่งสองสามสี่เฮ็ดได้บ่
เออ ลืม
ได้
เดี๋ยวลืมไว้อยู่พุ่น
ได้ต่อถ้าต่อเนื่องทำได้
บ่เดี๋ยวไปเปิดเพลงเปิดปลดล็อกให้แหน่
โอ้
ของไผ
ไปเด้อ
ของอีนี่
เอาข้างปึ๊บข้างห้าห้าหก
เอา
เจ็ดแปดหนึ่งยั้งสองสามยั้งสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาจบแปดนี่ปึ๊บ
แปด แล้วก็
หนึ่งสองสามจิกสี่จิก
จิกจิกไปข้างหน้า
สี่นี่เราไปไถ
แล้วก็หมุน
ไปจำได้หมุนแม่นบอห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
สอง
ลงขานี่บัดนี้เหยียบไปนี่เหยียบขานี่หนึ่งสองสามสี่
แม่สิบ่ได้ถือแป้นลุติบาดเนี่ย <laughs>
ลงไปข้างหลังสุดๆแขนอย่าหนีบเออสี่ปึ๊บห้าหกเจ็ดแปดหยุดอย่าเฝ้าเอาหอนนี้ก่อน
อือฮึ
หอนนี้ก่อน
สู้ไหม
ห้า
สู้ไหม
สู้ครับ
สู้ อือ เสียงสู้ครับแม้มาอ่อนแอ
เอา เอาจบนี่เอา
<laughs>
หรือว่าจบนี่จบนี่ไปหนึ่งอย่างสองอันนี้เด้อห้าหก
โอ้ตำรถเพิ่น
เจ็ดแปดหนึ่งยังสองสามยังสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็มาถือค้าง
อืม
ไปมาถือ
มันสิไปนี่ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> เอาบาดนี้เอา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาไหมจึ๊บแล้วก็เหยียบลงมันบ่
นี่กลับไปหาหนึ่งยั้งสองสามยั้งสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
น้องเดียมาแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเออ
น้องเดียกับน้องอาม
คือว่าไข่น้ำมูเออ
เอาไอ้เต้นไอ้ฟ้อนเองบ่บัดเนี่ยบ่มีครูพาเฮ็ด เอาบัดเนี่ยอีม
นี่ละไอ้ฟอนเองมันเป็นแนวนี้ล่ะ
ให้ฟ้อนเองเป็นจั่งซี้เลยบาดเนี่ยเพลงมาแล้ว สิ่งที่ครูสอนไปและสิ่งที่เราได้
ผู้ใดนั่น
นี่เอา เออนั่น <laughs>
มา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 
เออ อ่ะคือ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 
เอา
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ ผู้ใดนั่นคือเป็นผมทรงนั่นนั่น มาแล้วน้องกายไผนี่ไผนี่ ผู้ใดคือกล้าปล่อยออกคุณหมอไปไสนี่
เอาไหมเอาไหมตั้งใจ
<laughs> น้องฟิล์มเพิ่นใส่วิกมาแกล้งหมู่
ตั้งใจเอาแต่แรกขึ้นห่อนย่างมึงหันละกะหมุนมา
นี่ๆสอนหมู่บัดเนี่ยเต้นฟ้อนหลายรอบแล้วสอนหมู่เลยบาดเนี่ย
ห้าหก เจ็ด แปด หนึ่งแน่ เอาไหม
แหน่บ่มีครูพาเฮ็ดหลงจ้อย
ห้า
เอาพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟซี
เจ็ด
แฟนคลับ เอฟ ซีฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แปด สองสามสี่
เด็กน้อยมีความขยันหมั่นเพียร
ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งสองสาม
ที่จริงเวลานี้ก็เป็นเวลาพักเนาะค่ะพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดเวลาซ้อมดอกแต่ว่าเพิ่นก็
เหยียบเจ็ดเตะแปดหนึ่งยั้งสองสามยั้ง
ข้องใจคาใจเพิ่นอยากเฮ็ดได้ก็มาซ้อม ชวนกันมาทวนท่าค่ะพี่น้อง
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หมุนห้า
มีความตั้งใจ เด็กน้อยก็สนุกสนาน
เจ็ด
แต่ก็ว่าล่ะพี่น้อง
แปด
พื้นฐานแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มื้อแรก มื้อสองก็ยังบ่ทันได้เป๊ะปานใด ได้ท่าแล้ว แต่ครูก็ว่ายังต้องเก็บรายละเอียด ก็รายละเอียด ย่อแบบใด จิกเท้า วางเท้าแบบใด มือไปจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นแค่ว่าท่าเดะ มันต้องได้รายละเอียดพร้อม มัน มันถึงจะออกมาสวยนะคะพี่น้อง งาน detail อยู่เด้อค่ะ ถ้าฟ้อน
อันสี่มันเตะ
ลำเพลินโชว์ก็เอิ้นอั่นเพลงลำเพลินแหมค่ะพี่น้อง
สี่มันเตะ
ก็สิฟ้อนยาก ท่ารำมันก็สิมีหลายแขนง หลายวาดหลายศิลป์ไปอีกเนาะ
เออสี่มันเตะ
คือฟ้อนงามแท้เดี๋ยวนี้ สิบ่ได้วางไมค์ไปฟ้อนบ่นี่ฮะ
แม่นบ่บุ
เออ โอ้ จะเป็น
กะเคยฟ้อนมานิดหน่อยครับอยู่อยู่อั่นชมรมนาฏศิลป์
เออ เพิ่นอยู่ชมรมนาฏศิลป์ เราเดะอยู่ชมรมหยังนี่
อันนี้ก็ฟ้อนงามเหมือนกันเด้อนี่
ฟุตบอลค่ะ
ฟุตบอล
ชมรมสาวผัวเผลอชมรม
ชมรมหยังบัดนี้ สวัสดี
ชมรมสาว
สาวเผลอ
ค่ะ
เผลอ
โอเค
เออ สาวหัวเผลอ
ชมรมสาวผัวเผลอ
อันนี้หยังบัดนี้ ชมรมหยัง
เนี่ยล่ะครับ
เมื่อยกับไปเศร้าเมื่อยก่อน
ชมรมสาวผัว
ไปพักไปพักไปพัก
เศร้าเมื่อยอยู่บ่
แม่บ่เมื่อยเอาไปต่อคนเดียวเราอะลุย ให้เฮ็ดเองผู้เดียว มา ครูบ่ต้องให้ครูพาเต้นเอาบาดนี้
ไปซาซาเอาซาซาเด้อห้าหกเจ็ด
อันนั้นเขาเป็นครูคณิต
แปด
เขาบ่มีฐานอั่น
อีก
นาฏศิลป์มาค่ะ ก็สิ
ห้าหก
ต้อง ต้องฝึกซ้อมขยันกว่าหมู่จักหน่อยหนึ่งน่ะครูผึ้ง
แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเหยียบเจ็ดเตะแปด
เฮ้ย ครูผึ้งดีขึ้นกว่ารอบแรกนะนี่ เพราะว่าตอนแรกเพิ่นบ่ได้ขาเลยเดะ
เอาไหม
เออ ขาได้แล้ว แขนได้แล้วบาดนี้
เอ๊ะมันพูดต้องก็บอกดีแท้ประเด้
<laughs>
แฟนนี่อีกแล้วเหรอ เอาไว้
เอาพี่น้อง เพิ่นสิเปิดเพลงแล้วลิขสิทธิ์บัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน
แล้ว
ฝากติดตาม
แปดที่สามหันแล้วก็ต่อเลย
คลิปต่อไปว่าสิมีอิหยังให้เบิ่งแหน่นะคะพี่น้องค่ะ
ต่ออย่างเลย เอาเด้อห้า
ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ
ห้า เจ็ด